สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ยกมือข้างเดียวนะคะ ก็เพราะว่าอีกอีกมือนึงถือโทรศัพท์นะคะ ก็จะมาตอบคำถามนะ มีพี่แกคอมเมนต์มาบอกว่า ไม่เอาลูกแล้วเหรออะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากจะมาตอบในคลิปนี้นะคะ ก็มิวนะคะ ก็ไม่ได้ไปตอบในคอมเมนต์อะไรเลยนะคะ ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปในทาง YouTube นะคะสักเท่าไหร่นะคะ ก็ส่วนมากก็จะลงทาง Facebook อะไรเงี้ยเนาะเออ ก็ส่วนมากก็จะลงแบบคลิปสั้นๆนะคะ ลงใน Facebook ก็เลยจะมาทำคลิปตอบคำถามว่า เออ ไม่เอาลูกแล้วเหรออะไรเงี้ยนะคะ เอานะคะ คุณพี่ค่ะ เอาจ้า เอาค่ะ ก็วางแผนกับมิกะเนาะกับสามีนะคะ ว่าน่าจะหลังจากที่เรากลับไทยปีหน้านะคะ เราจะกลับไทยหลังจากปีใหม่นะ หลังปีใหม่เนาะ เราก็จะกลับไทย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปใส่ใส่น้อง อืม จะไปย้ายตัวอ่อนลงในในท้องเรานะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่นะคะ ก็จะรอแบบเออ ก็มีเพื่อนๆนะคะ ที่ทำงานบอกว่าทำไมไม่เธอไม่ไปใส่ก่อนที่จะกลับไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็บอกว่าเอ้ยถ้าสมมติถ้าใส่ไปแล้วสมมติถ้าติดอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปรายงานตัวไปหาหมอไปตรวจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเออคุยกับสามีไปเลยว่าเออค่อยค่อยใส่หลังจากที่อ่ากลับมาจากไทยแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยไปใส่แล้วกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจแล้วนะจ๊ะก็หลังจากตอนที่น่าจะประมาณสิงหากันยาเนาะตอนนั้นเราคิดว่าเออคุณหมอจะติดต่อมา ให้เราไปใส่ลูกนะคะ ให้ไปใส่น้องนะคะ แต่เขาไม่ได้ติดต่อมานะสามีก็เลยเข้าไปดูบอกว่าเออเนี่ย สมมติถ้าอยากย้ายตัวอ่อนลงในท้องเราอะ่ะ ก็เวลามีประจำเดือนให้ติดต่อไปทางคุณหมอให้เขียนข้อความไปอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยเออ เรารอมาประมาณสิงหากันยาตุลานะคะ เราก็เลยให้สามีเข้าไปอ่าน ก็เลยรู้นะคะว่าถ้าเป็นประจำเดือนให้ติดต่อไป เราก็เลยเออตัดสินใจว่าเออ ค่อยค่อยใส่ค่อยใส่ลูกใส่ตัวอ่อนอะตอนปีหน้าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็มีตัวอ่อนนะคะ อยู่ในในช่องแช่แข็งช่องฟิตนะคะ ประมาณห้าตัวนะคะห้าตัว <laughs> ก็ไม่รู้จะติดเหมือนกันนะเพื่อนๆก็คิดเหมือนกันเวลาเราใกล้อะไรเงี้ยใกล้ใกล้วันนะคะ ที่จะไปใส่หรือว่าคิดไปคิดมาเฮ้ยห้าสิบห้าสิบคือใจเราอะอยากมีจริงไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็คิดกับสามีว่าเฮ้ยเราอยากเราอะอยากมีจริงไหมก็ถามความคิดสามีอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ห้าสิบห้าสิบพอใกล้วันอะไรเงี้ยนะคะ ก็เราดูนะคะ เราก็จะไปใส่หลังจากกลับมาจากเมืองไทยนะจ๊ะก็รอติดตามนะคะ ถ้าเป็นยังไงเราก็จะมารายงานผล <laughs> ว่าติดไหมนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะคะ ตอนช่วงนี้นะคะเหมียวก็จะมีทานวิตามิน พวกโพลิกพวกอะไรเงี้ยนะก็ทานเรื่อยๆนะคะ ก็ดูแลตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะย้ายตัวลูกนะคะ สมมติถ้าเขาอยากมาเกิดก็มา ถ้าเขาไม่อยากมาเออถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราลงแบบขั้นสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเราลงแบบอ่าธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบ ทำมาหลายวิธีแล้ว อันนี้ก็คือวิธีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราทำก็คือพึ่งคุณหมอนะคะ พึ่งคุณหมอ ก็รอดูรอติดตามนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็รอดูมิกะน้อยนะ <laughs> มิวน้อยนะคะ ว่าจะติดไหม เดี๋ยวรอติดตามจ้า ก็ รอไปนะคะ